เอาใจเอาเขาเป็นอารมณ์เราแล้วแผ่เมตตาออกไปเรายิ่งแช่งชักหักกระดูกยิ่งสาปแช่ง แล้วผู้นำมันจะมีสติปัญญาญาณในการแก้ไขปัญหาได้ยังไงต้องยิ่งอวยพรต้องยิ่งเจริญเมตตาให้เขามีสติสัมปชัญญะเยอะๆเขาจะได้มีความสำรวมระวังแก้ไขปัญหาในประเทศได้อย่างดีแต่คนในประเทศกลับกลายเป็นสาปส่งสาปแช่งมันก็ยิ่งกลายเป็นยิ่งแย่ลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นตอนนี้ประเทศเรากำลังสร้างธาตุไม่ดีในใจของประชาชนเยอะมากดังนั้นเราช่วยกันสร้างธาตุดีๆให้เกิดขึ้นในใจของเราแล้วกระแสของธาตุดีตัวนี้มันจะดึงดูดเอาเรื่องดีๆเข้าสู่สังคมเข้าสู่ตัวเราและเข้าสู่ประเทศชาติบ้านเมืองเราอาจารย์อยากจะให้พวกเราเจริญเมตตาเพื่อประเทศเราเนาะเพราะว่าช่วงนี้ปัญหามันเยอะ เราแล้วมันจะทำให้อะไรหลายๆอย่างในสังคมของเราหรือรวมถึงการใช้ชีวิตของเราเนี่ย มันจะแย่ลงไปด้วยก็อยากให้พวกเราเนี่ยฝึกเจริญเมตตาเจริญเมตตาคือปรารถนาดีปรารถนาดีกับผู้นำปรารถนาดีกับประเทศชาติปรารถนาดีกับประชาชนทุกคนที่กำลังเกิดเผชิญปัญหาอยู่เดี๋ยวอาจารย์จะนำพวกเราเจริญเมตตา ไม่รู้เคยเจริญเมตตากันหรือเปล่านะ ก็เวลาที่บรรยายหลังจากนี้อาจารย์ไปจะพยายามให้ทุกคนช่วยกันเจริญเมตตามันมีกลุ่มคนหลายคนอยู่เยอะมันก็จะมีพลังในการที่เราจะกระส่งกระแสตัวเนี้ยให้กับสังคมมันดีขึ้นได้อย่างน้อยก็เป็นกำลังตัวหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ย ส่งใจในการที่มันเป็นการคิดที่ดีมุมที่ดีอ่ะ พระพุทธเจ้าสอนให้เราเจริญเมตตาและอานิสงส์เนี่ยได้มากเลยไปหาดูนะใน Google อ่ะมีตั้ง15ประการหรือเปล่าจำไม่ได้นะไม่แน่ใจนะมันมีหลายประการมากตื่นเป็นสุขหลับเป็นสุข เทวดารักษา อุ้ยเยอะแยะมากมายเลย การเจริญเมตตาเราไปหาดูอานิสงส์เพราะนั้นเดี๋ยวอาจารย์จะนำเราเจริญเมตตาสักนาทีหนึ่งสั้นๆให้ทุกคนหลับตา เหมือนนั่งสมาธิเลยรู้ลมหายใจเข้าออก เคลียร์อกุศลทั้งหมดในใจมีความเบาสบายเย็นใจตั้งเจตนาของการปรารถนาดีกับทุกคนในโลกแม้เราจะโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทมาดร้ายต่อผู้นำประเทศเราขนาดไหนก็ตามแต่สุดท้ายแล้วตอนนี้อำนาจทั้งหมดอยู่ในมือเขาเราต้องปรารถนาดีกับเขา แม้เราจะเรื่องปัญหาต่างๆที่มันไม่น่าไว้วางใจนั่นเป็นเรื่องของความไม่น่าไว้วางใจก็ไปแก้ไขไปร้องเรียกร้องเรียนกันแต่ตอนนี้เราต้องปรารถนาดีกับเขาเพราะอำนาจอยู่ในมือเขาเราต้องให้เขามีสติสัมปชัญญะมีปัญญาญาณในการที่จะให้ตัวเองเนี่ยให้เขาเนี่ยสามารถบริหารจัดการประเทศชาติบ้านเมืองออกมาดีที่สุดปลอดภัยมากที่สุดได้รับความเบียดเบียนเดือดร้อนน้อยที่สุด ให้เราละ ความโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทละการพยาบาทเบียดเบียนออกจากใจมีสติรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะ อาจารย์จะพูดไปเรื่อยๆและให้เราน้อมใจตามกระแสที่อาจารย์พูดและให้เราเนี่ยปรุงแต่งจิตขึ้นมาให้มีความปรารถนาดีแบบเดียวกับที่อาจารย์กำลังจะนำเราเจริญเมตตา ข้าพเจ้าทั้งหลายมีความปรารถนาอย่างถึงที่สุดน้อมรำลึกนึกถึงพระธรรม พระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์เป็นที่ตั้งอันมีพระรัตนตรัยเป็นจุดสูงสุด พวกข้าพเจ้าทั้งหลายมีความปรารถนาดีกับประเทศชาติบ้านเมืองและผู้นำ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำฝ่ายใดส่วนใดก็ตามขอให้มีสติสัมปชัญญะปัญญาญาณในการตั้งมั่นคงดำรงอยู่ได้ในปัจจุบันมีความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาต่อประชาชนในประเทศเป็นสำคัญ ขอให้ผู้นำสามารถอยู่ในคุณธรรมจริยธรรมไม่เบียดเบียนเดือดร้อนต่อประชาชนของตนตัดสินใจทุกอย่างด้วยความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาต่อประชาชนทุกคนทุกหมู่เหล่าไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ของตนเองไม่ใช่ผลประโยชน์ของพวกพ้องขอให้ผู้นำจะสามารถระลึกนึกถึงคุณธรรมจริยธรรมได้เสมอมีใจเป็นกลางเกิดขึ้นในการรักษาผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนและแผ่นดินอย่างถึงที่สุด ใครที่กำลังมีการตัดสินใจอย่างผิดพลาดคลาดเคลื่อนอยู่ในปัจจุบันขอให้มีที่ปรึกษาที่ดีในการที่จะสามารถตักเตือนหนุนนำแก้ไขในสิ่งเหล่านั้นให้ออกมาดีได้ ใครที่กำลังตกทุกข์ได้ยากลำบากเข็ญใจในเรื่องการเงินการทองอยู่ในปัจจุบันเพราะภาวะปัญหาเศรษฐกิจที่ผู้นำตัดสินใจผิดพลาดบ้างถูกบ้างตามเหตุตามปัจจัยก็ขอให้ผ่านพ้นจากอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นไปได้ดีใครที่กำลังมีความทุกข์ร้อนใจในเรื่องการเงินการงานชีวิตและครอบครัวก็ขอให้สามารถผ่านอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นไปได้ด้วยดีใครที่มีอุปสรรคปัญหาในเรื่องใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นทางด้านจิตใจสภาวะจิตใจความรู้สึกนึกคิดถึงใดที่กำลังสับสนในสิ่งใดอยู่ไม่สามารถตัดสินในสิ่งใดได้ก็ขอให้เขาสามารถมีสติสัมปชัญญะในการตัดสินใจในสิ่งเหล่านั้นได้ดียิ่งขึ้นที่สุดแล้วขอให้แผ่นดินประเทศชาติบ้านเมืองของคนไทยเราทุกคนจะมีความสมัครสมานสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกันไม่มีความแตกแยกไม่มีความไม่สามัคคีขอให้ถึงความปรองดองมีความรักใคร่เอ็นดูกันมองกันด้วยสายตาแห่งความรักใคร่เอ็นดูตลอดเวลามีความเกื้อกูลต่อกันมีความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาต่อกันให้อภัยกันได้ตามเหตุตามปัจจัยมีความเมตตาถึงพร้อมโดยทั่วหน้ากันและที่สำคัญที่สุดขอให้แผ่นดินเรายังคงรักษาปกปักรักษาคุ้มครองทหารทั้งหลายที่ปกป้องชายแดนก็อย่าให้มีอุปสรรคปัญหาใดอย่าให้มีการสูญเสียชีวิตใดๆเกิดขึ้นอย่าให้เศรษฐกิจพังพินาศไปมากกว่านี้อย่าให้มีความล่มจมล้มเหลวเกิดในสังคมของเราแต่จะเป็นความเจริญรุ่งเรืองที่สุดแล้วก็ให้เจริญรุ่งเรืองแก่ใจเราเองไม่ว่าใครจะมีราคะโทสะใดโมหะใดก็ขอให้เราอย่ามีราคะโทสะโมหะนั้นและรวมทั้งทุกคนขอให้เข้าถึงกระแสของพระรัตนตรัยอันมีพระพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้งให้พี่น้องประชาชนทุกคนทุกหมู่เหล่าทุกหน่วยงานทุกภาครัฐจะได้ระลึกนึกถึงพระพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้งเป็นหลักเป็นเกณฑ์จะได้มีคุณธรรมจริยธรรมในการบริหารจัดการประเทศชาติบ้านเมืองและใช้ชีวิตตามฐานะหน้าที่ของตนอย่างดีที่สุดตามคุณธรรมจริยธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติไว้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเถิด สาธุอนุโมทนาทุกคนเถิด ให้เราฝึกเจริญเมตตาแบบนี้ทุกวันเนาะ ละนิวรณ์ห้าเคลียร์ใจออกจากราคะโทสะโมหะแล้วก็เจริญเมตตาแบบนี้สั้นๆนั่งสมาธิรู้ลมหายใจทิ้งลมเจริญเมตตาตรงไหนก็ได้เพื่อนที่ทำงานเราเกลียดเราโกรธเรานั่งรู้ลมหายใจไม่ต้องหลับตาก็ได้นะแต่ถ้ามันมีอะไรรบกวนเยอะต้องหลับตา พอเวลาเราใจมันเบาใจมันสบาย ก็เริ่มปรุงแต่งในจิตแบบเนี้ยปรารถนาดีกับเขา อยากให้เขาดียังไง นึกถึงแบบนั้น แม้ใจเรามันจะไม่อยากให้เขาดีนะ แต่เราต้องนึกถึงในสิ่งที่ดีกับเขา เอาเขานั่นแหละมาเป็นอารมณ์ของเรา แต่ช่วงเนี้ยเราต้องเจริญเมตตาระดับมหภาค เอาระดับประเทศเนี่ยมาเป็นอารมณ์ของเราเลย เรานายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร สนทนาโทรศัพท์กับฮุนเซนที่แสดง ให้เห็นว่าไม่รัก เกียรติและศักดิ์ศรีของประเทศไทย ถือว่านายก ประพฤติผิด ตามหลักธรรมข้อใดหรือไม่อย่างไร อันนี้ไม่รู้อ่ะ คืออาจารย์ไม่ได้ฟังคลิปเสียง แต่อาจารย์รู้ข่าวอยู่ว่ามันมีพูดถึงแต่ฟังแค่หัวข้อข่าวแต่ไม่รู้ว่าเนื้อหาคุยอะไรกัน เพราะอาจารย์ไม่ได้อยากติดตามไม่ได้อยากฟัง ก็เลยไม่ได้รู้เรื่องว่าเรื่องอะไร ทีนี้เขาพูดว่าอะไรอ่ะ ใครรู้บ้าง เขาพูดว่าอะไร อาจารย์ก็เลยไม่สามารถตอบได้ว่ามันผิดหลักธรรมอะไร เพราะว่าไม่รู้ คือมันเป็นไปในลักษณะไหน พูดไม่ให้เกียรติใคร รู้ไหมใครในที่นี้รู้บ้าง ใครที่ชอบสารแหน่เรื่องชาวบ้านตอบกูหน่อยตอนเนี้ย เพราะฉะนั้นไม่ต้องรู้ดีกว่าเนาะ ช่างมัน การเมืองเป็นฝักเป็นฝ่าย ธรรมะมันเป็นของกลาง ถ้าเราไปเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือไปพูดตำหนิตีติงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย มันจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยโจมตีเราทันที มันจะกลายเป็นลำเอียงเพราะเกียรติทันทีเลย เรียกว่าเกียรติเกิดจากความเกลียด คือมันเกลียดเขา ถ้าใครคนใดคนหนึ่งขึ้นไปปกป้องไอ้คนนี้นะ ไอ้คนที่เกลียดมันจะเกลียดอาจารย์ด้วย นี่เรียกว่าเกียรติเกิดจากเกียรติ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยอาจารย์อยากพูดในบริบทที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของธรรมะเท่านั้น ไม่อยากพาดพิงถึงบุคคลที่สาม การดูแลเขา นั่นแหละคือผลจากการกระทำที่มึงอยากไปมีลูกดีนะ การมีลูกมันเป็นทุกข์ในโลกนะ การมีลูกเนี่ยเป็นทุกข์ ใครบ้างมีลูกแล้วไม่ทุกข์วะ คนมีลูกมันกังวลตลอดเวลา ลูกจะไปไหนก็เป็นห่วง ยิ่งมีข่าวลูกโดนตีแล้วลูกเรายังเล็กอย่างเงี้ย ครูในโรงเรียนอนุบาลตีลูก เอาแหละกูก็อยู่ในลูกที่อยู่ในมา มันก็จะเริ่มถึงความอะไร เป็นห่วง ความเศร้าใจทุกข์ใจก็จะเกิดขึ้น วิธีการดูว่าลูกเป็นความทุกข์ขนาดไหนนะ ดูวันแรกที่ส่งมันเข้าโรงเรียนอะ ช่วงที่เราเป็นคนถ้าเอาเฉพาะคนที่ดูแลลูกเองนะ วันแรกที่ต้องปล่อยลูกออกแล้วเข้าโรงเรียนแล้วมันร้องไห้อะ นั่นแหละมันจะเป็นจะตายเลยนะ อาจารย์เคยเห็นดาราบางคนถึงขั้นร้องไห้ไปยืนร้องไห้อยู่หน้าโรงเรียนจะเอาลูกกลับบ้านอะ เพราะอะไร มันเป็นห่วงลูก มันสงสารลูก นี่แหละคือความทุกข์ ไอ้อาการนั้นมันไม่ใช่อาการแห่งปิติยินดีนะ มันเป็นอารมณ์ของความเศร้าหมองนะ เศร้าหมองว่าลูกจะอยู่ยังไงจะอยู่ได้ไหม มันไม่เหมือนกับเราอยู่ที่บ้าน เราอยู่บ้านเราประคบประหงมลูกอย่างเดียวแต่อยู่โรงเรียนเพื่อนจะแกล้งไหมครูจะดีกับลูกเราไหมมันจะคิดกังวลไปหมด โตขึ้นมาทำงานเจ้านายดีไหมลูกจะดูเอาตัวเองรอดหรือเปล่าจะหาเลี้ยงชีวิตตัวเองได้ไหมเวลามีผัวก็ห่วงว่าผัวจะดีกับลูกเราหรือเปล่ามันจะกังว้ากังวลไปหมดทุกเรื่อง ไม่มีความสุขหรอกมันจะมีความสุขว่าอย่างน้อยเรามีลูกลูกดีถ้าลูกดีมีความสุขไหมมันก็พอจะมีความสุขอยู่บ้างแต่ถ้าลูกชั่วล่ะมันหาความสุขไม่ได้นะดังนั้นสุดท้ายแล้วนั่นคือผลจากการกระทำที่เราต้องยอมรับมันแล้วต้องยอมรับไปแบบยาวๆดังนั้นถ้าไม่อยากมีความทุกข์เรื่องลูกหัดปล่อยวางซะบ้าง มีสติสัมปชัญญะรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะ คนเป็นพ่อเป็นแม่คนต้องมีมุทิตาจิต ต้องมีพรหมวิหารสี่คือมีเมตตาปรารถนาดีกับลูกมีกรุณาคือคอยช่วยเหลือลูกมีมุทิตาคือคอยให้กำลังใจลูกและมีอุเบกขาคือวางเฉยจากลูกด้วย วางเฉยคือไม่ใช่สนใจไม่สนใจลูกแต่ความหมายคือให้รู้จักปล่อยวางอย่าไปยึดมั่นถือมั่นว่าเขาต้องเป็นไปตามความพอใจของเราเพียงอย่างเดียว